วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ แดดเปรี้ยง ต้องเรียกว่า ถ้าเอา ไข่ ใส่น้ำแล้วมาวางไว้ตรง กลางลานนี่ น่าจะน่าจะได้กินไข่ลวกกันบ้างเลยนะ อาจจะดิบมากกว่าสุก สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละนะ จุดนี้จะเป็นจุดเออสำหรับรถที่ส่งของนะครับ นี่เลยนะแล้วก็ของลูกค้าในส่วนของบุฟเฟ่ ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็อ่านป้ายเอาเห็นไหมป้ายเหลืองๆบอกอยู่ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเส้น เออขาวเหลืองนะครับสลับไปมาบอกบอกว่า ตรงนี้ จอดได้สักแป๊บหนึ่งนะแต่ไอ้สีแดงนี่กับขาวนี่ห้ามจอดเลย นะ จอดได้ครับแต่อาจจะต้องยางรั่วกันนิดนึงนะ แล้วก็ต้องไปพึ่งพาช่างสูบลมกัน อ้าวเดินเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ